สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้บ้านสวนที่สุพรรณบุรีแจมๆอีกหนึ่งหลังครับผมนะ เป็นโครงการบ้านสวนเกษตรริมเมืองครับ หลังนี้เขาหลุดจองมานะครับผมก็ต้องน่าเสียดายนะอ่ะแต่ก็จะดีใจสำหรับคนอื่นๆด้วยที่กำลังเล็งๆหลังนี้อยู่นะ หลังนี้เป็นหลังเดียวที่มีระเบียงด้านข้างนะครับผม อันนี้เป็นภาพมุมสูงเนาะ ขนาดเนื้อที่นะ พร้อมบ้านหนึ่งหลังเลยศาลาหนึ่งบ่อน้ำหนึ่งมีโซนสวนให้ด้วยนะครับผมบนเนื้อที่หนึ่งไร่สามงานนะครับตำบลบ้านสระอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีของเฮานี่เองนะครับผมระแวกรอบๆก็จะเป็นทุ่งนานะครับผมโดยรอบตอนนี้ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวแล้วนะก็จะเป็นฉ่ำๆถ้าช่วงถ้าช่วงเพาะปลูกนะเดี๋ยวผมมีภาพให้ดูช่วงเพาะปลูกก็จะเขียวสะอาดโล่งเลย ด้านข้างเราก็จะมีแปลงที่ดินเปล่าด้วยนะ ถ้าใครสนใจที่ดินเปล่าหนึ่งไร่ครึ่งก็มีนะครับผมนะแต่วันนี้ผมมานำเสนอบ้านหลังนี้ก่อนนี่หลังคาสีฟ้าตกแต่งด้วยสีเขียวแล้วก็มีระเบียง หลังนี้หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทครับผมนะหนึ่งห้องนอน อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องนอนนะครับผมเปิดออกมาก็จะเป็นระเบียงข้างหน้าได้ เปิดออกไปเจอระเบียงหนึ่งห้องโถงอ่ะอันนี้เลยเป็นห้องโถงนะครับผมทางด้านขวาก็จะกั้นห้องเล็กๆเพิ่มก็ได้นะปัจจุบันก็ยังมีโซนโทนโถงเนี่ยเป็นรูปตัว แอล นะครับผมเปิดออกไปโล่งได้หมดเลยเห็นได้หมดเพราะจะเป็นกระจกเนาะถ้าใครอยากได้ความเป็นส่วนตัวก็วอลเปเปอร์มาติด อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับผมตกแต่งด้วยตารางหมากฮอตก็สวยๆนะ เน้นโทนขาวครับผมดูโล่งดูโปร่งดูสบายตาอย่างแน่นอน หลังนี้พิเศษอย่างที่ผมบอกนะครับ มีระเบียงด้านหน้าที่ต่อมาด้านหน้าอย่างด้านข้างเลยกว้างมากครับผมด้านข้างเนี่ยเอาเต็นท์มากางได้สบายๆเลย ตั้งโต๊ะแคมปิ้งหมูกระทะหมากระทุโอ้โหได้หมดเลยนะบาโบบาร์บีคงบาร์บีคิวแหมทำไมต้องพูดล้อเลียนเสียงกันด้วยเนาะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับผมนะเป็นด้านข้างนี่ศาลาบ่อน้ำอยู่ในแปลงนี้ด้วยนะครับอยู่ในพื้นที่ที่ผมกำลังนำเสนอขายด้วยนะบ่อน้ำสวนเห็นไหมไปจนสุดขอบของนาเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นช่วงที่นากำลังเขียวๆนะอ่าภายในแปลงก็ปลูกผลไม้ผสมไปครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนาเขียวๆนะไม่ต้องกลัวไม่มีเพื่อนบ้านนะไม่ต้องกลัวไม่มีด้านข้างด้านรอบก็มีหมดนะครับผมบรรยากาศดีรับรองน่าอยู่แน่นอนหลังนี้นะพร้อมอยู่นะครับผมน้ำไหลไฟก็ติดเอากระเป๋าเอาเสื้อผ้าเข้ามาอยู่ได้เลยเอามาทำสวนปลูกเพิ่มได้เลยนะครับผมนะก็จะปลูกกล้วยมะม่วงนะครับผมนะแล้วก็ผลไม้หลากหลายผสมกันไปนะครับผมเห็นไหมเสาไฟถนนสาธารณะมีให้พร้อมครับผมออกไปนิดเดียวประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนี่ก็จะเป็นถนนลาดยางแล้วครับผมร้านค้าก็อยู่ฟากนี้เลยเห็นไหมก็มีคลองใหญ่ด้วยนะคลองเส้นนี้ก็ต่อชลประทานก็จะมีกุมารน้อยๆมายืนโบกอ่าอันนี้ก็จะน่ากลัวไปอีกแบบนะกุมารของทีมงานเราเองทางเข้านะครับผมก็เป็นแบบนั้นนะสองร้อยห้าสิบ เมตรก็จะเจอบ้านหลังนี้แล้วเดินทางมาจากกรุงเทพประมาณสัก หนึ่งร้ อยยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองเดินทางสะดวกนะเซเว่น ซี เจ ปตทประมาณ ห้า กิโล ตลาดใหญ่ก็มีอยู่รอบๆนะครับผมปากทางเข้าอนามัยบ้านหนองหัวรังนะ อยู่ที่ตำบลบ้านสะ อำเภอสามชุก สุพรรณบุรี หนึ่งไร่สามงาน พร้อมบ้านแบบนี้ก็จัดไปเลย หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น ใครสนใจนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่เปล่านะครับผมเห็นไหมด้านล่างเนี่ยพื้นที่เปล่าหนึ่งไร่ครึ่งเออก็มีสนใจโทรมาได้เลยแล้วกันนะครับผมนะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ สนใจเน้นโทรเบอร์ที่ขึ้นอยู่ได้เลยครับผมแล้วเจอกันนะครับ
ไอ้หนูยายแมนเองนี่ยายแมนรับงานรีวิวโฆษณาอสังหาอยากจะจ้าง เข้าไปดูผลงาน ทางช่อง YouTube สองแปดเก้า Lady Channel คุณภาพเกินราคา ผลงานมีเยอะ ท่านแบบไหนชอบแบบไหน ติดต่อแบบนั้น อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe มีอะไรก็กดเข้าไปเถอะกับยายแมนและจ้า